วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็กลับมา ถิ่นเก่า <laughs> คำว่าถิ่นเก่านี่เหมือนกับบ้านเกิดตัวเองแล้วเนี่ย บรรยากาศแถวตลาดธาตุหลวง ยามแลงนะครับ จะมาหาอะไรกินหน่อย ตลาดธาตุหลวงนี่ก็คือผู้สาวงามงามนี่เยอะเลยนะ หาเลาะซื้อของกินหน่อยนะครับ ไม่ได้เลาะนานแล้วดูนะว่ามันมีอะไร มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะซื้อเดี๋ยวเดินเล่นก่อน ซูชิ โอเค เออ ใกล้ๆกันนี่เป็นปลาทูนะฮะ อันนี้ร้านนะ อันนี้แบบ เป็นข้าวกล่องนะเป็นข้าวกล่อง ผมก็ซื้อประจำนะ ข้าวกล่องนะครับ นี่ร้านนี้พวกยำนะครับ
ยังมาดึงดึงทงยางอันนี้ออกอีก มาดึงออกอันนี้สิเอาใส่คืนคันมันผันใส่มือหันก็มาโทษอีกว่าเขาผิดว่าเขาบ่บอกว่า
ยามบางแรงนี่คนจะมาเยอะนะครับตลาดนี้ตลาดธาตุหลวงนะครับ อันนี้เป็นอาหารเวียดนาม เสียง เสียงเวียดนาม เจ้เจ้าเลยนะครับ นี้เป็นยำนะพวกประเภทยำต่างๆ
อาต่ำ น้ำแดง
ขนมของกิน เยอะเลยนะครับมาตลาดนี้เนี่ย
เออ ใจยกถุยได้บอ
<laughs> อันนี้หมาล่าเนี่ยหมาล่าถัง โอ้ แม่ค้าน่ารักนะเนี่ย หมาล่าถัง ร้านเจ้าดังในสีหอมว่า โอ้ เดี๋ยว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  หมาล่า อันนี้ร้านเชียงใหม่ จ้ะ ส่วนนี้เป็นอาหารลาวๆนะครับพวก เปาะหลามพวก แกงต่างๆก็เยอะเลยนะ แต่ก็มีหลายเจ้าไม่มาขายนะครับ พวกหมกต่างๆนะ แต่มันมันมันเยอะคือมันเยอะเกินไปแล้วก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ เยอะไปหมดเลย นี่นะครับ อันนี้พวกไส้กรอกพวกปิ้ง ไส้อั่ว ของหวานก็มีนะฮะเนี่ย อั่ว อันนี้ของหวานก็มีนะ เอ้ยคนยังมาไม่เยอะไม่เยอะนะครับเนี่ย คนยังมาไม่เยอะนะครับ อ่า คนยังมาน้อยอยู่ อีกสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะจะเยอะ อันนี้โซนด้านหลังตลาดนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มีพวก เป็ดพวกไก่นะปิ้ง พวกตำเนี่ยนะฮะเนี่ย ตำ พวกปิ้งปลาปลาปิ้ง พวกปลาดุก ปลาเข็งใหญ่ก็มีนะเนี่ย แต่จริงๆคือผมไปซื้อข้าวกล่องแล้วนะครับ <laughs> กินง่ายๆนะ ซื้อพวกนี้ไปกินไม่หมดนะฮะจะพาเดินเล่นนะเนี่ยร้านเนี้ย เป็ดปิ้งเป็ดนะครับ ร้านนี้ปิ้งเป็ดนะ ร้านปิ้งเป็ดอร่อยนะครับเนี่ย ปิ้งเป็ดอร่อย ไก่เป็นตัว ไก่ปิ้งนี่ไงน่ะ โอ้เดี๋ยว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  มาร้านนี้มาแซวลูกลูกสาวเพื่อนบ่อยนะจะดาวหรือเปล่า แต่โน่นนะแม่ค้าสวยนะครับเดี๋ยวจะพาดูแม่ค้าสวย คือพามาดูอาหารเฉยๆนะครับแหล่ง ซื้ออาหารนะครับอาหารการกินนะครับยามแลงๆนะครับว่ามันมีแบบ มีอะไรขายบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ เยอะนะครับ แต่ว่าเหมาะซื้อไปกินกับครอบครัวนะ ไปกินคนเดียวนี่ไม่รู้จะซื้ออะไรบ้างอะนะ นี่พวก ก็มีหลายเจ้าที่ไม่มาขายนะวันนี้เออ ดูบรรยากาศยามแลง ก็ให้ดูภาพเอานะครับไม่ค่อยบรรยายนะ เสียงไม่ค่อยมีแล้วด้วยครับไม่ค่อยสบายครับ นะนี่นะครับอะไรเยอะ พวกแกงต่างๆ ข้าวจี่ อันนี้พวกโซนขนมหวานนะครับ เพียบเลยเหมือนกัน ทั้งของคาวของหวานนะครับผลไม้ ส่วนทางโซนนี้เป็นน้ำนะครับพวกน้ำต่างๆ ทุเรียนก็มีนะ หมอนทองแสนสาม ส่วนตอนนี้เป็นโรตีนะครับ เป็นโรตี ส่วนนี้เป็น ขนมปังเพิ่งจะมาขายมั้งเนี่ย โอ้แม่ค้าสวยเลยเนี่ย <laughs> โอ้ร้านนี้อะไรเนี่ย หมูทอด ดีโอหมูทอดมันว่าโอ้คนเยอะจังเลยนะเนี่ยคนเต็มร้านเลย ครบรสสูตรเด็ด จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองแล้วมั่งหมูทอดเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม้ละสิบพันมันว่า เออน่าสนใจว่ะ
ฮอดแล้ว
เนี่ย
อันนี้มันลง โอ้บ่เผ็ด
อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเนี่ยมะเขือเผา มะเขือมาล่า ก็ปิ้งจีนนะครับ นี่ก็อีกร้านหนึ่งคนเยอะนะครับ แล้วก็ไก่ทอด รสเด็ดสูตรหาดใหญ่ผมก็ซื้อประจำนะครับร้านนี้ขายดีนะครับ ลูกค้าก็จะแน่นหน่อยนะครับแม่ค้าน้อยมาช่วยซื้อ แล้วก็ไก่แล้วก็มีหมูนี่แหละครับใครชอบไก่ก็ซื้อไก่ใครชอบหมูก็ซื้อหมูแต่เหมือนกับร้านนี้ก็ เอ๊เขาเพิ่งมาจากปากเซนะครับ <coughs> ลูกค้าแน่นเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะร้านนี้นะ ไม้ละสิบพันนะกำลังน่าซื้ออยู่พอดี นี่ก็โอเคเลยนะร้านนี้นะครับผมก็เคยซื้อนะครับ โรตีแล้วก็พวกแซนด์วิชพวก เบอร์เกอร์นะครับ คนก็เยอะเหมือนกันนะ นีน่าผมว่าซื้อนีน่า ประเด็นคือข้าวเหนียวไม่มีนะครับ เดี๋ยว มาหาซื้อข้าวเหนียวข้างในนะฮะ ไม่มีเสียงนะครับเราเลยไม่ได้ บรรยายนะครับ จะหาซื้ออะไรกินดีกว่า นี่ไง มีข้าวเปล่าด้วยนะ โอ้วันนี้ อบอ้าวเหมือนกันนะครับ โรตีเจ้านี้ก็อร่อยนะครับ คนก็กำลังทยอยมานะ ตลาดของกินสุข ตลาดธาตุหลวงนะครับ กลับดีกว่านะครับได้เวลากลับแล้ว ส่วนหน้าวัดนาบ่อนี้ จะขายพวกผักผลไม้นะครับไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ หน้านี้หน้ามะม่วงนะครับ ของก็จะเยอะหน่อยนะแต่ผมกินมะม่วงจนนี่แหละครับ กินจน ไข้ขึ้นนะฮะ จนไออ่ะเพราะว่าสวนผมมะม่วงเยอะไง มะม่วงน้ำดอกไม้นี่เนี่ยคือมันหวานมากเลยนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับแถวหน้าวัดนาบอนนะครับ คืออยู่บ้านหนองบอนนะแต่ป้ายบอกบ้าน นานาบอนนะครับ ก็ได้อาหารแลงนะครับเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ตรงนี้พอเขาเอา รั้วออกนะครับรั้วไม้ไผ่ออกเนี่ยมันก็โล่งๆแล้วมันก็น่าเดินออกกำลังกายดีนะผมว่านะครับตรงนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ทำความสะอาด สะอาดสะอ้านนะครับถือว่าโอเคนะครับบริเวณนี้นะ ร่มรื่นดีคนก็มาออกกำลังกายนะครับนะ